เอาอะไรไปเอาอ่ะ
อ้าวเป็นไรพี่
อ้าวชิบหายแล้วตะปู โอ้ เอาไงต่อพี่
ที่นู่นในตรงนั้นแน่เลยตรงดินอ่ะ
โอ้
ตรงดินอ่ะ
เป็นไงพี่พี่แบงค์
เออไปทางหิน
ไปหลงตรงไหนครับในเมืองไหม
ในเมืองนั่นแหละ
นะ
ผมเลยไปเลยไปหัวหิน
โอ้พี่พี่ตรงจังหวัดเลี้ยวขวาอ่าพอเลี้ยวขวาผมก็ไปจอดรอคนเดียวผมก็คิดว่ามาเอ้าไม่มาทีถ้ามาเห็นพี่ปุ้ยกับพี่บอยมา
ผมไม่ได้เออผมตรงเออจังหวัดเลี้ยวขวาผมผมเลยไปเลย พี่ เหรอ
ใช่ ก็เลยให้พี่ปุ้ยส่งไหม
ผมก็เลยโทรผมโทรผมเลยไปแล้วผมตรงไปปุ๊บผมก็เลยโทรหาพี่เอิร์ธพี่เอิร์ธบอกว่าอ้ยู่ปั๊มผมก็เลยได้มีทางลัดไปพอดี
โอ เลยไปหาดีมันไม่ไกลกันเนาะพี่เนาะ
ไม่ไกลไปได้อยู่
ไม่เป็นไรพี่เรา
โอ้มาถึงแล้วมาถึงแล้
มาถึงเรามาถึงอ่ะ
ว
ช้าหน่อยแต่ก็มาถึง
เดี๋ยวขอบคุณครับพี่เดช
<laughs> ครับพี่ สุดยอดครับ